หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่ามากกว่า 59% ของสัตว์เลี้ยงอะค่ะมีปัญหาเรื่องอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินค่ะ สัตวแพทย์หญิงฐิตาเตโชฬารค่ะ สัตวแพทย์ประจำอยู่ที่คลินิกไตหัวใจและเบาหวาน โรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬาค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาระดับชาติมากๆ แล้วคนก็จะมักจะไม่ค่อยรู้ด้วยว่ามันเป็นปัญหา เพราะว่าเขาคิดว่าความอ้วนมันเป็นอะไรที่น่ารักนะคะ แต่จริงๆแล้วแบบโรคอ้วนมันมากับปัญหาหลายๆอย่างที่ตามมาค่ะ อย่างเช่นพวกโรคเบาหวานในแมวนะคะ โรคไขข้ออักเสบนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะทำให้น้อง suffer แบบทรมานกับโรคที่เขาเป็นในช่วงชีวิตที่อยู่ด้วยอะค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ความอ้วนยังทำให้อายุขัยอะค่ะของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันสั้นลงด้วยนะคะ อันนี้คือมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าจริงๆมันทำให้สุนัขอะค่ะอายุสั้นลงได้ถึงแบบ 2.5 ปี แล้วก็ในแมวสั้นลงได้ถึง 1.9 ปี สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดเรื่องอ้วนนะคะ ก็คือเรื่องช่วงอายุนะคะ สายพันธุ์ แล้วก็การให้อาหารที่ผิดค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยคือให้ snack เยอะเกินไปนะคะ บางคนคือคิดว่า snack เป็นเหมือนกาวใจที่เชื่อมระหว่างตัวเองกับสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าให้ในปริมาณที่เยอะเกินไปก็เลยทำให้น้องอ้วนนะคะ กับอีกอย่างก็คือปริมาณอาหารเนี่ยเราให้ผิดนะคะ ให้เยอะเกินไป อันนี้ก็ทำให้น้องเขาได้รับพลังงานที่เกิน ตรงนี้ก็ทำให้น้องอ้วนได้เหมือนกันค่ะ สำหรับการประเมินว่าน้องอ้วนหรือว่าไม่อ้วนนะคะ เราจะมีวิธีการประเมินอยู่เรียกว่า body condition score หรือว่าเป็นการให้คะแนนร่างกายนะคะ ซึ่งถ้าตามหลักของวาซาว่าค่ะ เขาก็จะให้แบ่งตั้งแต่คะแนน1ถึง9นะคะ ซึ่งคะแนนที่เป็นน้ำหนักปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่4ถึง5ใน9 วิธีการที่เจ้าของจะดูเองได้ง่ายๆนะคะ ก็คือสังเกตจาก การดูด้านข้างของสุนัขและแมวนะคะ แล้วก็ดูด้านบนนะคะ การดูด้านข้างเนี่ยก็คือดูว่ามันมีโค้งเว้าเร้าใจขึ้นไปหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าเริ่มดูแล้วข้างๆยังพอมีส่วนที่แบบว่าโค้งขึ้นไปอยู่ อันนี้ก็แสดงว่ายังมีเอวนะคะ ถ้ามองจากด้านบนก็คือดูว่ามีเอวคอดหรือเปล่านะคะ ถ้ามีอันนี้ก็แสดงว่า อาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดอ้วนค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่ต้องดูก็คือใช้การคลำร่วมด้วยนะคะ ว่าเราต้องใช้แรงกดเยอะไหม กว่าที่จะเจอซี่โครงของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ถ้าต้องกดแบบกดเยอะมากเลย อันนี้ก็ อาจจะ เริ่มอ้วนแล้วนะจ๊ะอย่างนี้ แต่ว่าถ้าแบบลูบไปปุ๊บเจอเลย อันนี้ก็อาจจะผอมเกินไปค่ะ สำหรับปริมาณอาหารที่เหมาะสมนะคะ ก็คือเราจะต้องดูก่อนว่าสุนัขหรือแมวของเราอะค่ะ มีคะแนนร่างกายอยู่ในช่วงที่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นช่วงที่น้ำหนักตัวปกติอะค่ะ อันนี้เราสามารถ follow ตาม feeding guideline ที่เขาเขียนไว้ให้ข้างหลังถุงอาหารได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นสุนัขที่น้ำหนักน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไป อันนี้ก็แนะนำว่าให้ปรึกษากับสัตวแพทย์ค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำหนักเยอะเกินไป อันนี้ก็คือเข้าขั้นถึงขนาดแบบว่าอาจจะต้องเริ่มลดความอ้วนแล้วนะคะ ในโปรแกรมเนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้เป็นอาหารตัวลดน้ำหนักเนี่ยแหละค่ะ เขาจะมีพลังงานที่อยู่ในอาหารเนี่ยต่ำกว่าปกติ ดังนั้นปริมาณการกินต่อมื้อค่ะ มันจะสามารถกินได้เยอะกว่า รวมถึงมันก็จะมีโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์ที่สูงกว่าอาหารทั่วไปนะคะทำให้เวลาที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะอยู่ท้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการใช้อาหารลดน้ำหนักเนี่ยจะทำให้โปรแกรมการลดน้ำหนักอะค่ะประสบผลสำเร็จได้ดีกว่าการใช้อาหารทั่วไปค่ะ ทีนี้อีกอย่างก็คือถ้าสมมติว่าน้องมีความป่วยร่วมกับภาวะอ้วนด้วยนะคะ อันนี้อาจจะต้องให้สัตวแพทย์นะคะทำการ plan ชนิดของอาหารให้นะคะ เพราะว่าอย่างบางคนเป็นโรคไตด้วย แล้วก็เป็นโรคอ้วนด้วยอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่สามารถใช้อาหารลดน้ำหนักได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณหมอ plan ให้เลยค่ะ นอกจากปรึกษาสัตวแพทย์เรื่องเกี่ยวกับอาหารแล้วนะคะ การทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ เพิ่มการใช้พลังงานของน้องได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นในสุนัขบางคนที่เขาแบบอ้วนมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะทำการจูงเดิน ตอนแรกเลยอาจจะเริ่มสักประมาณ 5 นาทีก่อนนะคะ เพราะว่าแบบถ้าอ้วนมากๆบางคนคือเดินไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ถ้าเขาเริ่มเดินได้มากขึ้น ก็อาจจะเพิ่มระยะเวลาเป็น 15 นาทีถึง 30 นาทีต่อวันค่ะ ส่วนน้องแมวบางทีก็อาจจะจูงเดินลำบากกว่าน้องหมาเนาะ เราก็จะใช้เป็นพวกคอนโดแมวอะไรเงี้ยให้เขามี activity หรือว่าเป็นของเล่นที่ใส่อาหารไว้ข้างในแล้วให้แมวอ้วนอ่ะคือเขาจะแบบมีความหิวอยากกินอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะมีความพยายามแบบเหมือนตะกุยตะกุยเอาอาหารออกมาจากของเล่นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกิดการเพิ่ม activity ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเราสามารถให้ขนมกับน้องหมาได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือสามารถให้ได้นะคะ แต่ว่าปริมาณที่ให้เนี่ยจะต้องไม่เยอะจนเกินไปนะคะ โดยปกติอะค่ะ คือถ้าเป็น snack ที่ดีอะเขาจะมีเขียนไว้ให้ข้างหลังอยู่แล้วนะคะ ตามเกณฑ์น้ำหนักตัวว่าวันหนึ่งอะกินได้ไม่เกินเท่าไหร่ แต่ว่าคนทั่วไปบางทีเขาไม่ได้อ่านนะคะ คนทั่วไปบางทีอาจจะไม่ได้อ่านว่า หมาเราหนัก 10 กิโลนะ ให้ได้กี่แท่งอย่างเงี้ยนะคะ จากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ เคยมีคนให้แบบประมาณ 10 แท่งต่อวันอย่างเงี้ย ค่ะ อันนี้ก็คือเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็น้องที่มาหาเนี่ยก็คือเป็นหมูเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่ชัวร์นะคะว่าให้ได้ปริมาณเท่าไหร่ ให้มองหา feeding guideline นะคะ ด้านหลังนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถุง snack จะมีเขียนเอาไว้ค่ะ ว่าให้เท่าไหร่ค่ะ เคล็ดลับในการลดน้ำหนักนะคะ จริงๆ อันนี้แนะนำว่าให้เจ้าของนะคะพามาพบสัตวแพทย์เถอะค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วสัตวแพทย์อาจจะเป็นคนที่เหมือน plan การรักษา แล้วก็กำหนดปริมาณอาหารให้กับเจ้าของได้ดีกว่าค่ะ คือเจอบ่อยมากๆที่เจ้าของพยายามลดเองแล้วลดไม่สำเร็จอะค่ะจนกระทั่งโรคที่เขาเป็นอะมันดำเนินไปข้างหน้ามากขึ้นจนเกินจะแก้แล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะฉะนั้นก็คือถ้าวันนี้ดูคลิปนี้แล้วเรารู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงของเราเริ่มมีแนวโน้มที่จะอ้วนแล้วนะ อันนี้แนะนำว่าให้พามาหาสัตวแพทย์ให้เร็วที่สุดค่ะ จริงๆ คือสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยมาหาสัตวแพทย์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการทำโปรแกรมวัคซีนให้ครบถ้วนนะคะ หรือว่าการป้องกันเห็บหมัดพยาธิหัวใจอะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้ก็คือควรจะต้องมาหาสัตวแพทย์อยู่แล้วนะคะ รวมถึงการเช็คเลือดหรือว่าเช็คสุขภาพประจำปีอะค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ดังนั้นการมาหาสัตวแพทย์อะค่ะ ไม่ต้องรอให้น้องป่วยก่อนแล้วค่อยมานะคะ ค่ะ มาหาได้เลยค่ะ หมอใจดีค่ะ